การทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะคะ เกษตรกรส่วนมากจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่เรื่องเรื่องที่ยากเลย คืออันดับแรกเรามีพื้นที่ดินอยู่แล้วนะคะ พื้นที่ดินของเราเนี่ยก็คือเราทำโดยวิธีธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่า วิธีธรรมชาติหมายถึงว่าเราจะไม่ใช้ปุ๋ยนะคะ ใช้ยาที่เป็นสารเคมีนะคะ แล้วก็ทำโดยระบบ อ่า ธรรมชาติของเรานะคะ อ่า พื้นที่ของเรานะคะ จะต้องอยู่ อ่า ห่างจากถนน นะคะ แล้วก็ ต้องมีแนวกันชน ซึ่งแนวกันชนของเราก็คือคันนาดีๆนี่เองนะคะ คันนาของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เพื่อเราจะได้ อ่า ขนถ่ายผลผลิตไปด้วยนะคะ แล้วก็ปลูก อ่า ไม้ผลนะคะ ไม้ยืนต้นไว้กินนะคะ เวลาที่เรา อ่า ไม่มี ไม่มีผลผลิต อื่นออกนะคะ เราก็จะสลับกันกับข้าวเรานะคะ เป็น เป็นผลผลิตที่เราจะต้องเอามากินในเวลาที่เราอยากจะกินค่ะ อยากปลูกพืชอะไรก็กินนั้นในแนวกันชนนั้นนะคะ อันที่สองแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำของเราเนี่ย จะต้อง อ่า เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ อาจจะตามห้วยหนองคลองบึงอะไรก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะเอามาเข้าในพื้นที่นาของเรานะคะ ก็จะมีที่พักน้ำนะคะ ซึ่งที่พักน้ำของเราเนี่ย อาจจะเป็นคลองนะคะ ที่ขุดรอบ นาหรือเป็นสระนะคะ หรือเป็นพืชอื่นนะคะ ที่กรอง อ่า สารพิษนะคะ ที่มาจากน้ำได้ อย่างเช่นผักตบชวานะคะ ผักบุ้ง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นผลดีกับข้าวของเราอีกทีนึงนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ในเรื่องของ พันธุ์นะคะ พันธุ์ข้าวที่เรามีนะคะ อ่า ข้าวเนี่ยจะต้องเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่คลุกสารเคมีนะคะ ก่อนที่เราจะลงในพื้นที่เป็นแปลงนะคะ แล้วเราจะต้อง พื้นที่ของเราต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช้สารเคมีมานะคะ อ่า ประมาณสามปีนะคะ มันถึงจะเป็นอินทรีย์ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่พฤติกรรมของเรานะคะ ว่าเราจะใช้ไม่ใช้ นะคะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าคนรักนะคะ ตัวเกษตรกรเองเนี่ย จะต้อง ไม่ใช้อยู่แล้วนะคะ จะต้องทำทั้งครอบครัวนะคะ ทำคนเดียวไม่ได้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ จะต้องมีการจดบันทึกค่ะ จดบันทึกว่าเราทำวันไหนยังไง นะคะ แล้วก็ใส่อะไรไปบ้างนะคะ ส่วนมากที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก นะคะ ที่เราทำเอง น้ำหมักที่เราทำเองนะคะ จะทำให้เราลดต้นทุนการผลิตนะคะ ในเรื่องของกระบวนการผลิตค่ะ ก่อนที่เราจะเอาน้ำลงในที่นาของเราก็จะมีพืชนะคะ เป็นพืชน้ำที่คอย อ่า กันนะคะ กันสารเคมีที่จะลงไปก่อนก็คือรากของเขานะคะ พวกพืชชนิดนี้นะคะ พวกผักตบชวาหรือว่าผักบุ้งนะคะ ก็จะกรองสารพิษ ที่จะไปกับน้ำลงในพื้นที่ของเรานะคะ ให้ให้เป็นน้ำบริสุทธิ์อีกทีหนึ่ง หรือไม่ถ้าไม่มีจริงๆก็คือเราปล่อยลงคลองบริเวณรอบนา ให้ขังไว้ประมาณเจ็ดวันนะคะ เราถึงจะปล่อยลงในพื้นที่ของเราค่ะ เพื่อลดสารเคมีที่จะมากับน้ำนะคะ ไม่ให้เข้าในพื้นที่ของเราค่ะ นี่คือปุ๋ยหมักนะคะ ที่เราทำเองนะคะ ผลิตเองโดยผลิตจากเศษซากพืชซากสัตว์นะคะ ในพื้นที่ของเรานะคะ แล้วก็ใช้สารพอดพอดหนึ่งนะคะ เป็นตัวหมัก ช่วยเร่งในการทำปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เป็นขี้แพะนะคะ แล้วก็ขี้วัวนะคะ ผสมกับ ขุยมะพร้าวนะคะ หมักไว้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ เมื่อข้าวเราปักดำได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็เอาปุ๋ยหมักไปโรยนะคะ หรือไม่ถ้าใคร อ่า มีรถนะคะ อาจจะใช้ในกระบวนการผลิตตอนที่เราไถ นะคะ ไถพรวน นะคะ ครั้งแรกเลยก็ได้ หรือว่าไถกลบนะคะ ใส่ตัวนี้ลงไปเลยก็จะเป็นการจบกระบวนการผลิตตั้งแต่แรกรุ่นตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ แล้วก็จะไม่ได้นั่นอีก พอถึงสิงหานะคะ สิงหากันยา เราก็จะเติมน้ำหมักชีวภาพลงไปนะคะ เพื่อให้ข้าวของเรา มีผลผลิตสูงนะคะ ซึ่ง
จะเป็นการกำจัดนะคะ
น้ำหมักที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำหมักจากหอยเชอรี่ที่มันเป็นศัตรูพืชของเรานั่นแหละค่ะ
ศัตรูพืชของข้าว ก็คือหอยเชอรี่นะคะ
เราจะเอาหอยเชอรี่นะคะ มาทำเป็นน้ำหมัก เพื่อจะกลับไปให้ข้าวได้กินเขาอีกทีนึงนะคะ เป็นการ อ่า เป็นการกำจัดหอยไปในตัวนะคะ เอามาหมักประมาณเดือนนะคะ เดือนหนึ่ง เดือนสิงหากันยาเนี่ยเราก็จะเอาน้ำตัวหอยตัวเนี้ยนะคะ ลงไปเป็น อาหารของข้าวนะคะ ก็คือน้ำหมัก ชีวภาพจากหอย โดยใช้สารเร่งพอดสองนะคะ เป็นตัวหมักเข้าไปเพื่อลดการเกิดกลิ่นนะคะ เป็นการกำจัด แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเราจะใช้ พวกสาร ชีวพันธุ์นะคะ เข้ามาในกระบวนการผลิต นะคะ อย่างเช่น ไตรโคเดอร์มานะคะ ลายเขียวเนี่ย เราจะ ใช้ในเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าของข้าว แล้วก็พวกโรคดอกใบกระถิน ไอ้โรคโรคดอกดอกกระถินนะคะ ในกระบวนการผลิตเนี่ย เราจะลดการใช้สารเคมี แต่เราจะใช้สารชีวพันธุ์เข้ามาทดแทนนะคะ แล้วก็ บิวเวเรียนะคะ ราขาวก็จะไปช่วยในเรื่องของกระบวนการผลิต จะไปกำจัดพวกแมลงศัตรูข้าวนะคะ พวกเพลี้ยกระโดดนะคะ แล้วก็แมลงศัตรูพืชอันอื่นนะคะ ที่ไปใช้ในกระบวนการผลิตที่ทำให้ข้าวของเรา ผลผลิตลดลงนะคะ โดยจะใช้ ในการลดลาดฉีดพ่นนะคะของของบิวาเลีย ส่วนไตรโคเดอร์มาก็คือถ้าเราใช้ตลอดนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่คลุกเมล็ดพันธุ์นะคะ มันจะช่วยเพิ่ม กระบวนการผลิตของเรานะคะ เพิ่มผลผลิตให้ได้เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ
อัตราการใช้นี่ได้ใต้น้ำมัน
อัตราการใช้ตัวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ลิตร ต่อไร่นะคะ โดยผสมน้ำนะคะ ก็คือ อ่า น้ำหอยเชอรี่ หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ลิตร อันนี้คือใช้แบบเข้มข้นนะคะ อ่า ในในกระบวนการผลิตของเรานะคะ บางคนอาจจะว่ามันมันไม่ตายเหรอ จริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้ตาย เพราะว่าก่อนที่เราจะเอาไปใส่ก็คือในพื้นที่ของเรามันจะมีน้ำอยู่แล้ว มันจะช่วยเจือจางนะคะ ในเรื่องของการใช้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ในเรื่องกระบวนการผลิตนะคะ เกษตรอินทรีย์ก็ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ทำเกษตรอินทรีย์ ฝากไว้ว่า อินทรีย์เนี่ยเราต้องต้องทำด้วยใจรักนะคะ ทำด้วยใจรัก เสร็จแล้วปุ๊บก็คือต้องทำทั้งครอบครัวนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือหนึ่งเราสุขภาพดีนะคะ สองก็คือชีวิตเราปลอดภัยนะคะ และอันที่สามก็คือสิ่งแวดล้อมดีนะคะ แล้วอันที่สี่ผลผลิตที่เราได้มาเป็นผลผลิตที่ ปราศจากสารเคมีนะคะ ผู้กินก็ปลอดภัยผู้ผลิตก็ปลอดภัยนะคะ ฝากไว้ว่าถ้าเราทำนะคะ เรื่องเกษตรอินทรีย์ก็ทำให้โลกของเราเนี่ยดูสวยงามนะคะ แล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้น ฝากไว้นะคะ ทุกคน ถ้าหากว่าใครจะทำอินทรีย์ก็ขอให้ท่านมีมีมีความเป็นอินทรีย์ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ